ปุจฉา นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ วิสัชนา หลายท่านมักจะเคยได้ยินคำกล่าวที่บอกว่า สวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ หลายท่านจึงมักเข้าใจว่า นรกหรือสวรรค์นั้นอยู่ในใจของเรานั่นเอง คือใจของเราถ้าร้อนรุ่มก็เรียกว่าเป็นนรก ถ้าจิตใจมีความสบายก็เรียกว่าเป็นสวรรค์ แต่ความจริงนั้น นรกนั้นเป็นหนึ่งในภพภูมิ สามสิบเอ็ด ภูมิ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ว่า พวกเราทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิดหมุนเวียนไปยังภพภูมิต่างๆ ทั้ง สามสิบเอ็ด ภูมิ ซึ่ง สามสิบเอ็ด ภูมินั้นมีภูมิของนรกที่เรียกว่านิริยภูมิ เป็นหนึ่งใน สามสิบเอ็ด ภูมิ และมีสวรรค์เป็นภูมิของฝั่งที่ดี มีทั้งหมด หก ภูมิด้วยกัน ที่เรียกว่าเป็นสวรรค์ของชั้นกามาวจรเช่น ชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิเป็นต้น ดังนั้นนรกกับสวรรค์จึงเป็นภูมิต่างๆ ที่มีอยู่จริงใน สามสิบเอ็ด ภูมิ โดยนรกนั้นมีจำนวนหนึ่งภูมิ ส่วนสวรรค์นั้นมี หก ภูมิ และนอกจากนั้นก็ยังมีภพภูมิอื่นๆ ที่ไม่ใช่นรก ไม่ใช่สวรรค์ เช่นในภูมิมนุษย์เราเป็นต้น นรกนั้นเป็นที่เกิดของการนำเกิดด้วยอำนาจของบาปของอกุศล ส่วนสวรรค์นั้นเป็นการนำเกิดด้วยอำนาจของบุญของกุศลนั่นเอง ดังนั้นนรกกับสวรรค์จึงเป็นการส่งผลนำเกิดของกรรมต่างชนิดกัน กรรมชั่วย่อมนำพาสู่นรก และกรรมดีย่อมนำพาสู่สวรรค์ เหตุนี้บุคคลทั้งหลายเมื่อสิ้นชีวิตจากโลกนี้ไปแล้ว มีบุญหรือบาปนำไปก็ย่อมไปเกิดในนรกหรือในสวรรค์ตามแต่บุญหรือบาปนั้นจะจัดสรรนั่นเองเจริญพร